สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมาพบมาพ้อกันกับสาวพรในตอนแลงๆอีกแล้ว พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิมาตัดหญ้าให้งัวคือเก่า ก่อนสิไปตัดหญ้าให้งัวก็เลาะชมสวนช่วงหน้าฝนก่อนกะปลูกยังบ่ได้เนาะพี่น้องอันนี้กกบักนาวพอ หมากมันยังน้อยใบมันจะกูดๆมีอยู่3ลูกเองพี่น้อง นี่ดิ พอมันก็เสียหญ้าพรวนดินใหม่ ต้นมังหุ่งนี่มันสิบ่ค่อยมักน้ำฝนปานใดเนาะพี่น้อง มันบวมใบมันเหลืองๆนี่คือ พอเพิ่นลองก้นเบิ่งเนาะ รากมันเปื่อยพี่น้อง ช่วงหน้าฝนบ่ค่อย work สวนกะ คันบ่เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องจั่งสิ เริ่มปลูกเครื่องปลูกของผังใหม่เนาะในยามนี้ขนาดผักเสริมพี่น้องก็ตายผักเสริมที่ปลูกปีกายนี่นะฝนตกใส่ดีหลายตาย มันบวมน้ำ มีแต่พริกขี้หนูนี่แหละยอมแยมยอมแยม นี่ ก็มีแต่เก็บกินอยู่นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวนี้ค่ะ อยากกินพริกดิบก็มีแต่พริกขี้หนูนี่แหละ ส่วนพริกแนวอื่นก็มีแต่หมากแห้งมันห่วงหมดละ พริกขี้หนูนี่ได้เก็บกินเรื่อยๆอยู่ถึงสิเหี่ยนๆแหน่นี่โตมันหมากใหม่ก็มี กกมะเขือมันก็เฒ่าก็เหลืองหมดเลยเนาะ สวนไม่มีอะไรกินเลย มีแต่หญ้า พาดังฮึมพำฮึมพำอยู่ไกลๆทางพู้น งูสิตกหรือบ่มื้อนี้ รู้จักแต่แล้วว่าสิเกี่ยวหญ้าเฮ็ดข้าวสวนมาแล้วพากันมารอโลด งัวก็ได้ อีหน้าผากใบโพธิ์ นางหัวดอนนะ งัวขาวนางเป็นดอนๆคือควายเผือกนั่นแหละนางเพิ่นอยากกินหญ้าเหรอ หือ พู้นยินบ่พี่น้องเสียงผาดัง อันนี้มันไกลอยู่ถ้ามันใกล้กว่านี้ก็บ่กล้า จับโทรศัพท์ฮอดปิดเครื่องไว้พู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย งัวเห็นเขาแล้วว่า สิพากันหลั่งมาแล้ว บ่มีหยังกินดอกอยู่สวนยามนี้ ถ้าบ่วิดหญ้าหน้าฝนพู้น มีแต่ข่าแหละ ข่าก็เริ่มเป็นกอหลายแล้วเด้ แถวนี้หว่างหั้นตัดไปแล้วเนาะอันโตมันโป่งใหม่ มันอ่อนอยู่โตมันโป่งใหม่พู้นสิไปตัดอันหม้องยังบ่ได้ตัดหว่างหั้น ตัดให้มันกินมันโป่งใหม่ ซุมนี่คือต้นปลูกใหม่ เอาเกี่ยวก็เบิ่งก็อ่อนอยู่ ปลูกก็ปลูกเพื่อสิได้กินก็ มันแม่นง่ายได้ ทำอยู่เฮือนน่ะดกอยู่ เพราะว่าแม่เพิ่นปลูกตั้งแต่ 2019 กกมะฮุ่งข้างเฮือนข่อยเนาะ ตั้งแต่ 2019 ตั้งแต่ถมดินแบบถมที่อันบ่อนข่อยตั้งเฮือนปัจจุบันค่ะ ถมใหม่ๆ 2019 ค่ะ คือสะพอน ถมดินไว้เนาะ พอ 2020 แล้วก็มาย่อเฮือน ให้เขาเจ้าเฮ็ดเฮือนตั้งเฮือนซั่นนะ นี่บ่อนบ่อจอนเพิ่นเกี่ยวมื้อนะ ป่งไว้อยู่ ป่งไว้อยู่ แต่มันก็หกๆ กกมะม่วงเพิ่นก็เริ่มเป็นอุ่มหลายเลยเด้ มันอยากตายแล้วมันป่งใหม่มาอีก จักหน่อไม้ไปสั่งพ่อเพิ่นนั่นซื้อนำเขาเจ้ามาปลูกเงามัน เกิดหน่อเลยเด้ หมากกกม่วงกกมันเป็นอุ่มล่ะ กกม่วงต่อ เบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะพี่น้อง ถ้าปกติถ้าส่ำนี้น่ะ ตะเว็นยังสูงอยู่ เวลาน่ะ ค่ำเติบ แต่ว่าตะเว็นยังสูงเนาะ แต่ว่าอันนี้มันบด ไคแน่ บรรยากาศกำลังดี อันนั้นสิเป็นนาคนใกล้ๆกัน แต่บ่แม่นบ้านเฮาดอกเนาะ บ้านในนี่ บ้านใกล้ๆ บ้านคำสวรรค์ ฝั่งนี้งัวเฮา ฝั่งนั้นงัวคนนาเถียงในนี่เนาะ เพิ่นก็ดำนาอยู่เด้ ดำนาโนนเพิ่นบ่ทันได้แล้ว บักเถิกสองโตก็เอาเข้ามาผูกกินหญ้าในสวน โอเค เว้าหลายยายห่างตัดหญ้าก่อนพี่น้องเอ้ย จนฝนตกพึมพำพึมพำมาอีก ตัดสิบ่กล้าตัดไวพี่น้อง ค่อยๆตัดไป คันหัวมัน เสียงมิวกี้ให้ ยันบาดมือ ผาดังก็หึ่งหั่งหึ่งหั่ง ข้าวเกี่ยวกันจ้ะนะ ผาดังยับมายับมาแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เกี่ยวทีละยอดพี่น้องเอ้ย ตัดแต่อ่อนๆให้มันเนาะ สิบ่ได้ตัดจับเหงามันแข็งพี่น้องเอ้ย โอ้ ตัดกองไว้หลายๆเติบจะไปให้มันกินบาทเดียว โอ้งัวเทิกอันนั้นเพิ่นแนมเบิ่ง เพิ่นฮ้องอู้เพิ่นเห็นเกี่ยวหญ้า เทิกสองโตอิ่มแล้วบ่ให้กินดอก กินแต่งัวแม่ เทิกสองโตเข้าไปปลูกหญ้าดกบ่ดกบ่ให้มันกินมัน โอ้ตุ๊กยับมายับมาพี่น้องเอ้ย นักหน่วงเลย จัง พากันหลังมาถ่าแล้วงัวก็ได้ เกี่ยวกระดำรุดบัด กองไว้ก่อน ฮุบมาหลายๆ จึงให้มันบาดเดียวพี่น้อง โอ้ เสียงสะดังกะแฮงขึ้นแฮงขึ้นพี่น้อง หญ้าก็ยังบ่ได้ฮุบมาเบิดซ้ำเนาะ น้ำก็หลาย ใบหญ้าคายมือบาดมือพอแล้วพี่น้องเอ้ย กินเบิดเด้อ เกี่ยวให้กินได้มื้อใหม่ได้ หกๆ นี่ตาย้านงูกับฮังแตนพี่น้องเอ้ย ป่าหญ้าหกนั่น หญ้าก็ยังบ่ได้ฮุบเบิด ฮุบให้มันกินเบิดก่อนพี่น้อง คนสิมาแล้วพร้าวแล้วเนาะ ตอนนี้สุเพิ่นก็กิน กะสิหญ้านะพี่น้อง หลายเติบเนาะ ตัดให้หลายแล้วก็ถิ่มกองอยู่พี่น้อง ตัดหลายก็บ่กิน นี่ไปให้บักขาว ตะบิดว่าสิบ่ให้แม่เพิ่นว่า มันยืนแนมบักหมูกินมันฮ้อง มันอยากให้มันกินส่ำนี้พอเนาะ เพราะว่างัวเถิกขาวกับเถิกดำ แม่เพิ่นก็เอาเข้าไปผูกอยู่บ่อนหญ้าดกๆ มันก็อิ่มอยู่แล้วเนาะมื้อนี้ ให้มันกินหน่อยหนึ่งก็พอพี่น้อง ยืนฮ้อง เบาดำๆ นะมาให้กินเนาะ อิ่มแฮง มันได้กินหลายอยู่เนาะ ตัวอื่นเลยบ่ได้เอาเข้าไปผูก อิ่มก็ยังอยากอยู่คือเก่าเลย แต่บักอันนี้อยากแห้งอะไรห้องอู้ กินอยู่เบิดมือยังอยากอยู่เฮ้ย หมูแล้วบ่ได้เอาเขาผูกหญ้าดอกโอ้ยมันหลุดแล้วเด้นี่ ลักมันหัก ดีเดี๋ยวมันบ่กินต้นไม้ โอ้ยบักอันนั้นก็เวียนอยู่พายกินก็สักสองสามยอด กินน้อยหนึ่งพอแล้วอีด ได้กินหญ้าดกอยู่เบิดมือมันฮะ หมูเลยบ่ได้กิน เปิดช่องโตแล้วพูนหญ้าอยู่แคบนาพูน อ้าวอ้าว บ่ได้ตัดมาให้อีกน้อยโพด ปลูกงัวขาวก่อนงัวขาวหลุด งัวตัวนี้มันสลาด มันเอาเข่าซนนั่นลักที่เขาตอกไว้เนาะเนี่ยดีพี่น้องเห็นกับตาเลยมันชนแต่ละเถื่อมันนี่ชนอีกแล้วนี่เลย ลักที่ตอกไว้กับดิน มันเอาเขาซนหักแต่ละเถื่อ อย่าแหละพี่น้องไป นั่น ไม่ใหญ่อุ้มเจ้าคออีกแล้วมัน
กูเลยกู
นาง เบิ่งเบิ่งเสือเจ้าเว้ย ตัดหัวโลนให้ได้ใส่หมวกติบนนี้ลมพัดหัวเย็น
เอายิกงูอีกแล้ว
ยิกหูเองบ่ เสอ
อืม อืม
ค่ำพี่น้องคอยบอก ไปหาอาบน้ำกันหน่อยนาง เบิ่งเสือไม่ใหญ่ ดึงคอเสือเอาเอาเอาลิ้นน้ำลายตัวเอง โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเอาไว้เพียงเด้อพอคลิปหน้าเด้อพี่น้องพาไว้เนาะค่ำนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง